สวัสดีนักศึกษาภาษาบาลีทุกท่านในวันนี้เราก็จะมาเรียนในธรรมบทภาคที่8กันตอบเป็นประโยคที่น่าสนใจประโยคที่6ขอให้นักศึกษาทั้งหลายเปิดหนังสือธรรมบทไปที่หน้า20เริ่มตั้งแต่สากิระผุธมุตระปาทโมเลปฏิตับปัฒนาเป็นต้นไปกิระได้ยินว่าสาเขมาขึ้นมานะครับ อันว่าพระนางขีมานั้นปฏิตับปัฒนาเป็นผู้มีความปรารถนาอันตั้งไว้แล้วปุทุมุตตะปาธะมเลในที่ใกล้แห่งพระบาทของพระพุทธเจ้าพระนามว่าปุธุมุตระอาภิรูปาเป็นผู้มีรูปงามปาสาธิกาเป็นผู้ยังความเลื่อมใสให้เกิดอติวิยะเกินเปรียบอโหสิได้เป็นแล้วปณะก็เขมา อันว่าพระนางเขมาขึ้นมานะครับสุตวาฟังแล้วว่ากิระได้ยินว่าสัทธาอันว่าพระศาสดากเทติย่อมตรัสโทสังซึ่งโทษรูป,ปัสสะแห่งรูปอิติดังนี้ณนะอิชิไม่ทรงปรารถนาแล้วคันตุงเพื่ออันเสร็จไปสันติกังสู่สำนักสัตถุของพระศาสดาราชาว่าพระราชา ยัตวาทรงทราบแล้วตัดสารูปะมะทะมะัตตะภาวังซึ่งความที่แห่งพระนางเขมานั้นเป็นผู้มัวเมาแล้วด้วยความเมาในรูปปุคลังทรงยังบุคคลกาเรตวาให้กระทำแล้วขีตานี้ซึ่งเพลงขับทั้งหลายเวลุวนะวันนับปฏิสังยุตตานี้อันประกอบพร้อมเฉพาะแล้วด้วยการพรรณนาซึ่งพระเวลุวัน ราชาปุริสังทรงยังราชบุรุษทาเปสิให้พระราชทาแล้วชนานางแก่ชนทั้งหลายหนาตาทีนางมีนักฝ้อนเป็นต้นเวลุว่านางอันว่าพระเวลุวันอาทิฐาปุพพังวิยะตัดสาเขมายะตัวนี้ครับแปลหักวิพัตนะครับเป็นราวกับว่าอันพระนางเขมานั้นไม่เคยทรงเห็นแล้วด้วยจะเข้ามาตัวหนึ่งนะครับตรงนี้ ตัดสาเขมายะอสุตะปุพพังวิยะจะเป็นราวกับว,ว่าอันพระนางเขมานั้นไม่เคยทรงสดับแล้วด้วยอโหสิได้เป็นแล้วสาเขม,มาอันว่าพระนางเขมานั้นปุจจิตวาตรัสถามเลยว่าตุ้มเหออันว่าท่านทั้งหลายคายถะย่อมขับสันทายะหมายเอาวิยานังซึ่งอุทยาน กะตารางแห่งไหนอิติดังนี้วจเนขึ้นมานะครับมีประโยควุตเตอยู่วจเนครั้นเมื่อคําว่าเทวิฆ่าแต่พระเทวีไม่ยังอันว่าข่าพระออค์ทั้งหลายคายามะย่อมขับขึ้นมานะครับสันทายะหมายเอาเวลุวนุยานังเอวะซึ่งอุทยานที่ว่าเวลุวันนั้นเทียวตุมหากังของฆ้าพระออค์ทั้งหลาย อิติดังนี้เตหิชเนหิอันชนทั้งหลายเหล่านั้นวุตเตกราบทููแล้วคันตุคามาเป็นผู้ทรงต้องการเพื่ออันเสด็จไปวิยานังสุทยานอาโหสิได้เป็นแล้วสรัทธาอันว่าพระศาสดายัตวาทรงทราบแล้วอาคมานังซึ่งอันเสด็จมาตัดสาเทวิยาแห่งพระเทวีนั้นนิสีทิตวาประทับนั่งแล้วปริสมชเช ในท่ามกลางแห่งบริษัทธรรม,มังเทเสนโตวะรวบด้วยอํานาจนิบาตตัวนี้นะครับวะตัวนี้นะครับเมื่อทรงแสดงซึ่งทรรเทียวนิมมินิทรงเนรมิตแล้วอิดถิงซึ่งหญิงอภพิรูปังผู้มีรูปงามตาละวันตังอาทายะอัตโนปัสเสัตะวาวีชามานังรวบด้วยมานะปัจจัยตัวนี้ที่เป็นวิเศษณะนะครับตัวนี้ ผู้ถือเอาซึ่งขั้วแห่งตาลยืนพัดอยู่ข้างพระปัดของพระองค์คือเบื้องขวานะครับเขมาปิเทวีอันว่าพระเทวีแม้พระนามว่าเขมาปวิสมานาวะเสด็จเข้าไปอยู่เที่ยวทิศวาเห็นแล้วตังอิดหิงซึ่งหญิงนั้นจินเตตวาอยู่หน้าต่อไปนะครับทรงดำริแล้วว่า ชนาะว่าชนทั้งหลายว่าทันติย่อมกล่าวอิติว่าสัมมาสัมพุทธโธอันว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากเทติย่อมตรัสโทสังซึ่งโทษรูป,ปัะ,ะแห่งรูปอิติดังนี้ตัดบทเป็นอายังบวกจะและก็บวกอัฏฐะนะครับตัวนี้จะก็อายังอิทธิขึ้นมาอันว่าหญิงนี้วีชามานาติตายืนพัดอยู่แล้ว ตัวนี้นะครับที่เห็นอยู่นี้นะครับอายังเป็นวิเศษณะของอิทธิตัวนี้สันติเกในสำนักอัฏสะสัมมาสัมพุทธะแห่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นอาหารกันว่าเรานอุเปมิย่อมไม่เข้าถึงกลลพาคังปีแม้ซึ่งส่วนแห่งเซี่ยวอิมิสาอิทธิยาของหญิงนี้อิทธิรูปังอ่านว่ารูปแห่งหญิงอีที่สัง่งอันเช่นนี้ ณไมายาทิฏฐภุพังเป็นรูปอันเราไม่เคยเห็นแล้วโหติย่อมเป็นขึ้นมานะครับนี่คือจินเตตวาที่ทบอกไปแล้วชนาอันว่าชนทั้งหลายขึ้นมานะครับมันเยเห็นจะอัพภจิกขันติจะกล่าวตูสัทธารังซึ่งพระศาสดาอภูเตนะด้วยคำอันไม่มีแล้วอิติดังนี้อนิสาเมตวา ไม่ทรงพิจารณาแล้วกระถาสัตว์ทางปิแม้ซึ่งเสียงแห่งพระวาจาเป็นเครื่องตรัสตถาคตัาสะของพระตถาคตเจ้าโอโลกะยะมานาอัาสิได้ประทับยืนทรงแลดูอยู่แล้วตั้งอิทิงเอวะซึ่งหญิงนั้นนั่นเทียวสัถาอันว่าพระศาสดายัตวาทรงทราบแล้วตัดสาเทวิยาตัดจิงรูปเปอ,อุปปน,นะ,ะหุมาณตัง รวบด่นแมัตาปัจจัยตัวนี้นะครับประจากภาวะตทิศซึ่งความที่แห่งพระเทวีนั้นเป็นผู้มีมานะมากอันเกิดขึ้นแล้วในรูปนั้นทัดเสนโตเมื่อทรงแสดงตังรูปังซึ่งรูปนั้นปฐมวายาธิวเสนะด้วยสามารถแห่งวัยมีปฐมวัยเป็นต้นทัดเสสิทรงแสดงแล้วกัตตวากระทำอัติมัตตาวสานังให้เป็นอวัยวะ มีกระดูกเป็นประมาณเป็นที่สุดลงปร,ริโยสาเนในการเป็นที่สุดลงรอบวุตตะ,ะเยนะอิวะตามในแห่งคำอันข้าพเจ้ากล่าวแล้วนั่นเทียวเอถาในภายใต้เขมาอันว่าพระนางเขมาทิตตวาทรงเห็นแล้วตังรูปังซึ่งรูปนั้นจินเตสิทรงนําิแล้วว่าตังรูปังอันว่ารูปนั้น เอวะรูปังปินามะชื่อแม้มีอย่างนี้เป็นรูปปัดตังถึงแล้วขยะวายังซึ่งความสิ้นไปและความเสื่อมไปมหุตเตนะเอวะโดยการครู่หนึ่งนั่นเทียวสาโรอันว่าสาระอิมัสมิงรูปเปในรูปนี้นัตถิวตะย่อมไม่มีหนออิติดังนี้ ศัทธาอันว่าพระศาสดาโอโลเกตวาทรงตรวจดูแล้วจิตตะวารังซึ่งวาระแห่งพระไทยตัดสาเขมายะของพระนางเขมานั้นวัตวาตรัสแล้วว่าเขเมดูก่อนนางเขมาตวังอันว่าเธอจินเตสิคิดแล้วอิติว่าสาโรอันว่าสาระอิมัจมิงรูปเปในรูปนี้อัติมีอยู่อิติดังนี้ ปัสธานิสตะตัดปวดเป็นปัสสะบวกกับอิธานิบวกกับอัสสะนะครับอิธานิในการนี้ตะวังมันว่าเธอปัสสะจงดูลงหิหมดปันจะมีลงหิลบผีนะครับอัสสะรูป,ปัสสะนิสาระภาวังซึ่งความที่แห่งรูปนั้นเป็นรูปมีสาระออกแล้วอิติดังนี้อาหาตรัสแล้วอิมังคาถังซึ่งคาถานี้อิติว่าเขเม ดูก่อนนางขีมาตาวางอันว่าเธอปัสสะจงดูสมุดสยังซึ่งร่างกายอาตุรังอันกระสับกระสายอสุจิงอันไม่สะอาดปูติงอันเน่าปุคะรันตังอันไหลเข้าอยู่ปักขารันตังอันไหลออกอยู่พาลานางอภิปัติตังอันอันคนพานทั้งหลายปรารถนายิ่งแล้วอิติดังนี้ แปลหักมิพัฒนะครับพาลลังตัวนี้ชัดถีอาณพี่ตะกตาคาถาปริโยาสาเนในการเป็นที่สุดลงรอบแห่งคาถาสาเขมาอันว่าพระนางเขมานั้นปฏิตติตั้งอยู่เฉพาะแล้วโสตาปฏิภเลในโสดาปฏิผลอาถาครั้งนั้นสัทถาอันว่าพระศาสดาวัตวาตรัสแล้วอิติว่าเขเมดูก่อนนางเขมา สัตวตาว่าสัตว์ทั้งหลายอเมเหล่านี้ราคารตาเป็นผู้อันราคะย้อมแล้วโทสะทุถาเป็นผู้อันโทสะปะุสร้ายแล้วโมหะมูลหาเป็นผู้หลงแล้วเพราะโมหะหุตวาเป็นณนสโกโนติย่อมไม่อาจสมติกามิตุงเพื่ออันก้าวล่วงด้วยดีตันหาโสตังซึ่งกระแสแห่งตันหาอัตโนของตน ลักคันติย่อมคล้องตัทธะตันหาโสเตเอวะในกระแสแห่งตันหานั้นนั่นเทียวอิติดังนี้เทเสนตัวเมื่อทรงแสดงทำมังซึ่งธทมอาหะตรัสแล้วอิมังคาถังซึ่งพระกาานี้อิติว่าเยสัตตาอันว่าสัตว์ทั้งหลายเหล่าใดราคะรัตตาเป็นผู้อันราคะยอมแล้วโหติย่อมเป็น ตัดปวดเป็นราคะราตาบวกอนุปตันตินะครับเป็นประโยคยตต่ตะเตสตตาอันว่าสัตว์ทั้งหลายเหล่านั้นอนุปตันติย่มตกไปตามโสตังซึ่งกระแสอัตนากระตังอันอันตนกระทำแล้วสยังเองมักกะตะโกอิวะวะตัวนี้คืออิวะนะครับเพียงดังอันว่าแมงมุมอนุปตันโตตกตามไปอยู่ชาลังซึ่งขาย อัตนากตังอันอันตนกระทำแล้วสยังเองทีราอันว่านักปราทั้งหลายเจตวานะตัดแล้วเอตังปิตันหาโสตังซึ่งกระแสะแห่งตันหาแม้นั่นอานะเปก,กิโนเป็นผู้ไม่มีความเยื่อใยห,หุตวาเป็นปหายะละแล้วสัพพะทุกขังซึ่งความทุกข์ทั้งปวงวะชันติย่อมไปยิติดังนี้ อัดโผอันว่าอัดว่า,วาตั้งอัดนะครับมักะตะโกอันว่าแมงมุมกัตวากระทําแล้วสุตตะชาลังซึ่งขายคือใหญ่นิปันโนนอนแล้วนาพิมันเเลที่บนทนแห่งสะดือมัดชัดฐานในที่อันเป็นท่ามกลางคันตวาไปแล้วเวเคนะโดยเร็ววิจิตวา เจาะแล้วปะตังคังวาซึ่งตะก,กะแตนหรือมัคขิกังวาหรือว่าซึ่งมแมลงวันปะติตังตัวตกไปแล้วปริยันเตในที่สุดรอบปีวิตวาดื่มแล้วระสังซึ่งรสตัดสะปะตังคัดสะวามัคขิกัดสะวาของตะก,กะตนหรือหรือว่าของมแมลงวันนั้นอาคันตวามาแล้วปุณะอีก นิปัชชติย่อมนอนตัดสมิงฐานเนเอวะในที่นั้นนั่นเทียวยะฐานามะชื่อฉันใดเยสตาอันว่าสัตว์ทั้งหลายเหล่าใดราคารตาเป็นผู้อันราคะยอมแล้วโทสะทุศาเป็นผู้อันโทสะปะทุสลายแล้วโมหะมูลหาเป็นผู้หลงแล้วพระโมหะโหนติย่อมเป็น เตสตาอันว่าสัตว์ทั้งหลายเหล่านั้นอนุปตันติย่อมตกไปตามตันหาโสตังซึ่งกระแสแห่งตันหาอัตนากตังอันอันตนกระทำแล้วสยังเองไหอนุปตันติมหานะสะโกลติครับคือว่านะสะโกลติย่อมไม่อาจสมาติกามิตุงเพื่ออ่านก้าวล่วงได้ดีตังตันหาโสตังซึ่งกระแสแห่งตันหานั้น เอวังเอวะฉันนั้นนนัเทียวทีราอันว่านักปราทั้งหลายเชตวานะตัดแล้วเอตังปิตันหาโสตังซึ่งกระแสแห่งตันหาแม่นั้นธุรติกกรมัมอันบุคคลพึงก้าวล่วงได้โดยยากเอวังอย่างนี้วะฉันติย่อมไปอิติดังนี้ตัทธะประเทสุ ในบททั้งหลายเหล่านั้นหนาปทาวยาสะแห่งหมวดสองแห่งบทว่ามักกะตะโกวะชาลังอิติด,ดังนี้อัดโถอันว่าอัดว่าบัณฑิตาอันว่าบัณฑิตทั้งหลายนี่คืออัดโถนะครับชินทิตวาตัดแล้วตันหาโสตังซึ่งกระแสแห่งตันหาเอตังนั่นเอตังคือว่าพันธนังอันเป็นเครื่องผูก อนาเปกีโนเป็นผู้ไม่มีความเยื่อใยอนาเปกีโนคือว่านิราลยาเป็นผู้มีความอะไรออกแล้วหุตตวาเป็นปหายะละแล้วสัพพะทุกขังซึ่งความทุกข์ทั้งปวงอรหัตตมัเคเณนะด้วยอรหัตตมักวัชันติย่อมไปวัชันติคือว่าคัดฉันติย่อมดำเนินไปอิติดังนี้ คาถาปาศะแห่งบาห่งพระคาถาว่าเอตัมปิเจตวานะวชันติอิติดังนี้นี่ก็เป็นประโยคที่น่าสนใจอีกประโยคหนึ่งนะครับฉะนั้นนักศึกษาที่ได้เรียนไปแล้วก็ต้องไปกลับทบทวนใหม่เพื่อความเข้าใจยิ่งขึ้นไปขอให้นักศึกษาทั้งหลายจงเป็นผู้มีความสุขและความเจริญในธรรมทุกท่านเทิน